สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับ ผมจะพาพี่น้องมาดูการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำยมแห่งที่สามนะครับ แห่งที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงสะพานตรงบริเวณโรงพยาบาลศรีสัชนาลัย แล้วเลยมาหน่อยเนี่ยจะเป็นตลาดหาดเสี้ยว ก็คือตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะไปอยู่ตรงแม่แม่สำตรงนู้นนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะมีการก่อสร้างสะพานใหม่ข้ามแม่น้ำยมนะครับ ของกรมทางหลวงชนบท เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเขาสร้างจากชุมชนตรงฝั่งนี้เพื่อไปตลาดที่เทศบาลหาดเสี้ยวเนี่ยยังไงครับ ไปดูนะครับ ของกรมทางหลวงชนบทนะครับ ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ ความยาว สามร้อยห้าสิบเอ็ด เมตรนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูนะฮะ ตรงแม่น้ำยมเนี่ยแม่น้ำแม่น้ำยมเนี่ยน้ำไหลแรงอยู่เหมือนกันนะครับ อือหือเนี่ยครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่แม่น้ำยม แม่น้ำยมเนี่ยน้ำไหลแรงมากเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงแม่น้ำยมนะครับ แล้วก็การก่อสร้างสะพานตรงจุดนี้ด้วยนะครับ มีคนตกปลาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้คนไปไหนหมด ตรงนู้นก็มีการวางไอเกอร์เดอร์อยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นตลาดหาดเสี้ยว ตรงนี้ก็จะเป็นเสาตอม่อนะครับแม่น้ำยมตรงนี้ โอ้โห น้ำแรงมาก ผมเดินดูทำเสาขึ้นไปสวยงามมากเลยครับ โอ้โห อย่างสูงเลยนะครับ นี่ก็คือการก่อสร้างสะพานเพื่อให้เกิดความเจริญในส่วนของภูมิภาคนะครับ โดยกรมทางหลวงชนบทนะครับ โอ้โห แม่น้ำไหลแรงมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ ตรงนู้นมีวาง I-girder ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ส่วนของตัว main span เนี่ยนะครับ ตัว side span นี่ก็ยังไม่ได้ทำนะฝั่งนี้เนี่ย เดี๋ยวก็คงจะมีการวางคาน I-girder ฝั่งนี้นะครับ ก็มีการเข้าแบบตั้งนั่งร้านเตรียมเทคานคอดินนะครับ อยากให้เห็นบรรยากาศของแม่น้ำยมนะครับแม่น้ำสายหลักของภาคเหนือเนี่ยนะครับ โอ้โหมีความเชี่ยวกราดมากตรงนี้นะครับเพราะพยายาม จะทำให้ โอ้ยสัมผัสกับแม่น้ำสักครั้งนึงนะครับแม่น้ำยมของแท้ๆเลยนะครับ นี่นะฮะแม่น้ำยมนะครับ แม่น้ำสายหลักของภาคเหนือเลยนะครับผ่านจังหวัดสุโขทัยอำเภอสัชนาลัยแล้วก็ไปที่อำเภอสวรรคโลกอำเภออุ้ยจมแล้วครับ สวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงเข้าตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ โอ้โหการก่อสร้างระดับชนบทเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับมีมาตรฐาน นะครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไปฝั่งนู้นนะครับไปดูเขาวางไอกระเดอร์ตรงตลาดนะครับ ตรงนั้นเป็นตลาดเทศบาลหาดเสี้ยวนะครับ พาดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะ จะวางคานไอกระเดอร์ประกอบด้วยครับเออไอกระเดอร์สี่ตัวนะฮะ ก็ไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นคาน พอดิน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งนึงครับของแม่น้ำ สวยงามครับ ผมชอบสะพานมากๆเลย ผมสร้างสะพานแต่ผมก็ไม่เคยสร้างสะพานแบบนี้นะแต่ผมก็แต่แต่แอบชื่นชม นี่จะเป็นตัวบัตเมนต์ละ นี่จะเป็นสะพานแห่งใหม่ ที่จะข้าม แม่น้ำยมไปที่ตัว ตลาดเทศบาล ตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นไปดูความเจริญฝั่งนู้นกันนะครับ ตัวอำเภอ หาดเสี้ยว เราก็กำลังจะไปที่สะพานนะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงหน้าตลาดเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ สาทรพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำหาดเสี้ยวนะครับ เลยตรงหน่อยตรงนี้จะเป็นตลาดหาดเสี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสะพานนะครับ มันจะเลยไปนิดนึงนะครับ ข้างข้างหน้าก็จะเป็น ปั๊มปตทนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น สาทรผ้าไหมทองคำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเทศบาลตำบลหาดเสี้ยว ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่เราจะมาดูนะครับว่าการก่อสร้างสะพานเนี่ย พอเริ่มมีการวาง I-girder แล้วนะครับโอ้โห มีเครนด้วย มีวาง I-girder แล้วนะเนี่ย เขาดูใกล้ๆนะครับ โอ้โหครับเราไม่กล้ารบกวนตรงนี้มีวาง I-girder ไปแล้ว โอ้โหนี่นะครับสะพานข้ามแม่น้ำ ครับผมยืนอยู่ตรงจุดที่สูงๆด้านหลังผมนี่คือตลาดเทศบาลหาดเสี้ยวนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะเยื้องมาหน่อยหนึ่งนะ จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยม ของกรมทางหลวงชนบทที่ ผมพามาดูเมื่อกี้นี้ วิวตรงนี้จะสวยมากเพราะว่า มันเป็น bird eye view วิวกว้างๆเลยนะครับ ครับเมื่อกี้นี้ผมยืนอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับบริเวณข้ามแม่น้ำยมนะฮะแล้วนี่ก็คือแม่น้ำยมนี่น้ำไหลแรงนะครับแล้วผมก็มาอยู่ตรงนี้ที่มีการวาง I-girder นะครับโอ้โหสวยงามมากเลยมีวางอยู่ ห้าชิ้นโอ้ตอนนี้เขากำลังวาง โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ น้ำก็ไหลแรงอยู่นะครับตรงนี้ ตรงนี้คือจุดกลาง จุดกลางจุดกลางแม่น้ำ แรงมากเลยครับน้ำ แม่น้ำแม่น้ำยมนี่เป็นน้ำที่กว้างมากเลยนะครับผมไปดูตรงนู้นมาน้ำไหลแรงมากตรงนี้ก็น่าจะลึกเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะติดตั้งสะพานอย่างไรนะแต่วางเป็น I-girder นะครับแต่เขาก็คงมีความชำนาญนะครับผมเองก็ไม่กล้าตัดสินใจเลยแต่ตอนนี้เขาวาง I-girder ไปแล้ว สแปนที่หนึ่งนะครับ การถอดแบบ โอ้โห โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ